สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปให้ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องยูมารุมฮักนะยูด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดนะคะ ข่าวสารนะคะ หลายๆเรื่องเนาะนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ไปฟัง วันนี้จะมาพูดถึงนะคะ กรณีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องๆนี่แหละค่ะนะคะ ที่บ้านสีกอก็คือ ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันคือบ้านกกอกนะคะ แล้วก็เกิดเรื่องใหม่ที่จังหวัดอะไรนะ จำไม่ได้แล้วนครปฐมหรือเปล่าคะจำไม่ได้เนาะนะคะ จังหวัดนะคะ แต่รู้ว่าน้องเขาน่ะ อายุแค่8 เดือนใช่ไหมคะทุกคนเนาะอันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างที่กกอกนะคะ แล้วก็น้อง8 เดือนนี้นะคะ ก็คือตามข่าวนะคะ อันนี้ขอพูดเรื่องข่าวก่อนนะข่าวหลายๆข่าวที่เราเคยติดตามมาตั้งแต่ไอ้2-3 ปีหรือปีหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ เราเคยได้ดูข่าวไหมคะว่าช่วงหนึ่งนะจะมีข่าวที่ว่าแม่เอาน้ำอะไรให้ลูกกินสักอย่างนะคะ และลูกต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ขอบริจาคเงินนะคะ จากคนว่าตัวเองครอบครัวยากจน ลูกเข้าโรงพยาบาลไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายในค่าโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้จ่ายการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจและก็ใจดีนะคะ สายบุญด้วยนะคะ พอได้รับข่าวนี้ได้เห็นอย่างนี้ เขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรลูกของเขาให้เราดูอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็โอนเงินไปช่วยเหลือนะคะ พอเงินที่มันได้มาแบบง่ายๆ ความโลภของคนมันก็ติดใจ พอติดใจแล้วลูกออกจากโรงพยาบาลไป ไม่นานทำซ้ำแล้วลูกก็อ้วกออกมาเป็นเลือดใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครที่ใครได้ดูข่าวนะคะ พอลูกออกมาเป็นเลือดแล้วอ่ะก็มาเปิดรับบริจาคอีกทีนึงนะคะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งลูกก็ต้องเสียชีวิต เพราะว่าทนบาดแผลข้างในไม่ได้ คือเพราะมันเป็นสารที่อันตรายต่อร่างกายคนอยู่แล้วใช่ไหม แล้วน้องเขาก็ทนบาดแผลไม่ได้ก็จากไป ผลการตรวจออกมาว่าน้องมีสารพิษในร่างกาย พอสอบไปสอบมาถึงได้ความว่าแม่เป็นคนกระทำน้องเห็นไหมคะ คดีนี้ก็เพราะต้องการเงินจากการบริจาค เปิดรับบริจาค มีเงินก้อนเข้ามาหาตัวเองโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงในการทำงาน แต่ก็ได้เงินมาจุนเจือตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเคสของเด็ก8 เดือนด้วยนะคะ เด็ก8 เดือนตอนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คิดว่าเป็นเด็กหาย มีคนมาอุ้มไปตอนข่าวพูดใช่ไหมคะทุกคน ทีนี้พอสืบไปสืบมา ครอบครัวสามีภรรยาคู่นี้แปลกๆแล้วก็สืบไปสืบมามีการบอกเอาเมีย ไปเร่ขายบริการให้อีกคนหนึ่งเพราะว่าผลตรวจ DNA มาลูกคนนี้ไม่ใช่ลูก ที่เป็นพ่ออยู่กับแม่แต่เป็นลูกของอีกคนข้างบ้านใช่ไหมคะ ซึ่งมี DNA ก็ตรงกันอย่างเงี้ย ก็มาทราบว่ามีการเร่ขายกันเกิดขึ้นนะคะจนกระทั่ง มีการออกหมายจับว่า ค้ามนุษย์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะก็คือขายบริการอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วผู้เป็นแม่ก็ยอมรับเองว่าเป็นคนที่ทำร้ายน้องด้วยถึงจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ข่าวที่ออกมาก็คือบอกทำน้องร่วงก็เลยเอาไปโยนทิ้ง ความเป็นจริงแล้วถ้าทำน้องร่วงนะคะคนเราเมื่อรู้ว่าน้องเราลูกของเราเนี่ยลูกในไส้ของเราที่เราตั้งท้องมาตั้งหลายเดือนเนี่ย แล้วก็คลอดเขาออกมาเนี่ยถ้าลูกเราตกหน่อยหนึ่งเราก็ต้องพาไปหาหมอแล้วใช่ไหมทุกคนคืออันดับแรกพ่อแม่พี่ทุกคนต้องพาลูกตัวเองไปหาหมอเพื่อจะให้ตรวจร่างกายว่าลูกเรามีอันตรายไหม แต่สิ่งที่เราได้ยินจากเด็กคนนี้ก็คือ เอาลูกไปทิ้ง ต่อให้คุณเป็นเด็กนะคะความคิดคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าการที่เด็กร่วงก็ต้องเอาเด็กไปหาหมอไม่ใช่เอาเด็กไปโยนทิ้งใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็คืออนาคตคืออยากจะได้เหมือนคนอื่นๆที่เขาได้หรือเปล่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะไม่ได้ไปให้ร้ายแต่เราสันนิษฐานอย่างนี้นะคะก็คือ เมื่อคุณเจอข่าวอะไรมากมายพวกนี้มีการเปิดรับบริจาคก็เหมือนที่บ้านกกอกนะคะ พอมีการ สูญเสียเกิดขึ้นนั่งให้เบอร์ธนาคารก็มีการบริจาคเข้ามามากมายมหาศาลใช่ไหมคะตอนนั้นที่เราดูข่าวก็จากการที่น้องหายเหมือนกัน นะคะจากการที่น้องหายเหมือนกันก็เปิดรับบริจาคก็คือเงินที่ได้มาได้มาง่ายๆนี่ค่ะจากคนใจบุญสายบุญทุกคนที่มีความสงสารกับเด็ก มีความสงสารกับครอบครัวโดยที่ไม่รู้ว่าครอบครัว โกหกการหายของเด็กไป เพราะที่เราติดตามก็คือ มีการออกมายอมรับว่าวันที่เกิดเหตุที่บอกน้องหลับก็ไม่ได้หลับอันนี้คือการโกหกเริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะทุกคน มีหรือต่อไปจะไม่โกหกนะคะในเมื่อคนโกหกตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ที่หลังๆมาเราจะเชื่อได้ไงว่าสิ่งที่เขาพูดคือความจริงใช่ไหมคะก็เหมือนกับกรณีเนี่ยแม่ของเด็กนี่แหละ นะคะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ ย้อนอดีตไปได้จะไม่ทำกับเด็กอย่างนั้น แต่ที่เรารู้ก็คือคุณทำไปแล้วแล้วก็มายอมรับไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณเอาไปทำนะแปลว่าไปโยนเด็กทิ้งมันจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้เพราะว่ายังหาหลักฐานไม่ได้นะคะ แต่เหตุการณ์นี้มันก็คือ เราเห็นข่าวมาแบบนี้เยอะแยะก็คือความที่เป็นบอกเรียกตัวเองว่าเป็นแม่แต่ทำร้ายลูกก็มีมากมายหรือคำที่บอกว่าเป็นพ่อ ทำร้ายลูกตัวเองก็มีมากมายให้เราเห็นในสังคมนะคะสังคมไทยเรานี่แหละไม่ได้ไปพูดถึงสังคมที่อื่นหรอกค่ะก็คือสังคมไทยเรานี่แหละ คือพอทำอะไรที่มัน น่าสงสารนะคะ แล้วก็ออกมาเปิดรับบริจาคเพื่อเรียกร้องความสงสาร ซึ่งคนไทยมันมีอยู่แล้วในจิตใจก็คือความรักความเอื้ออาทรความสงสารความห่วงใยคนในประเทศเดียวกันในสังคมเดียวกัน คือเป็นใจบุญใจกุศล ก็ช่วยกันบริจาคโดยไม่คิดหวังอะไรก็คืออยากให้ เพราะสงสารนี่แหละค่ะ มันจึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนืองๆนะคะ เราไม่ไปโทษใครหรอกค่ะว่า แต่ละกรณีใครเป็นคนทำเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือมันมีเหตุการณ์แบบนี้ในสังคมเกิดขึ้นก็คือ พ่อแม่ทำร้ายลูกตัวเองเพื่อหวังเงินบริจาคนี่แหละค่ะ มีให้เราเห็นมากมายนะคะ ในกรณีนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วยังจะมีการ มีสื่อบางสื่อบางแขนงด้วย ที่นำเสนอให้ความสงสารกับผู้เป็นแม่ของเด็ก8 ขวบนี้ว่าชีวิตเขาน่าสงสาร น่าสงสารแต่ว่าคุณยอมรับว่าคุณเป็นคนทำร้ายน้อง มันจะน่าสงสารตรงไหนในเมื่อคุณก็คือคนที่ทำร้ายลูกของตัวเอง จะเอาความน่าสงสารมาจากไหนล่ะจะให้คนที่ เรา คือมองเห็นในสิ่งนี้ผิดถูกชั่วผิดชอบชั่วดีอะเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรทำไมเราถึงจะต้องไปเยินยอผู้เป็นแม่ที่ทำร้ายได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง ต่อให้คุณไม่ได้ตั้งใจ แต่สิ่งแรกที่คุณควรจะทำก็คือต้องพาลูกไปหาหมอใช่ไหมคะทุกคนไม่ใช่เอาไปโยนทิ้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราเลยออกมาพูดมาแย้ง กับสื่อหรือว่าอะไรที่จะชี้นำว่าควรให้ความเห็นใจกับคนที่กระทำผิดไปแล้ว เมื่อเขายังไม่สำนึกผิดยังไม่ได้รับโทษเราจะให้อภัยเขาทั้งที่ ความผิดนั้นเขายังไม่ได้รับเลยหรือคะนะคะ อันนี้ก็เลยเอาออกมาพูดเนาะ คลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนก็คือมาดีพิษของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดลุงพลป้าแตน โดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ